สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 23-29 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยนะคะ การใช้เวลาเพื่อพิสูจน์นะคะ เรื่องของการงาน เรื่องของข่าวสารต่างๆ อาจจะมีเรื่องของอุปสรรคนะคะ ในเรื่องของการทำงาน การที่เกิดความยุ่งยากนะคะ การที่ต้องอดทนในการเคลียร์งาน การรอเวลาเกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมนะคะ การทำงานชาวธนูนะคะ เหมาะกับการ รักษาความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าดูแลเพื่อนร่วมงานนะคะ บริวารให้ดี เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ต้องสะสาง หรือว่าต้องเคลียร์ให้ชัดเจน การทำงานเป็นทีมนะคะ การที่ต้องช่วยเหลือ support หรือว่า ดูแลถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะทำให้ ธุรกิจหรือว่าการงานของคุณไปต่อได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะกับการฉายเดี่ยวนะคะ เป็นช่วงที่ถ้าไม่ไหวอาจจะต้องขอพูดคุยขอปรึกษานะคะ เพื่อนฝูงหรือว่าคนที่มีความรู้นะคะ ก็จะช่วยให้ชาวธนูผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ช่วงนี้เรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายนะคะ ปัญหาต่างๆอาจจะต้องรอเวลาเพื่อคลี่คลายนะคะ บางรายอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ล่าช้าเนื่องจากการรอคอยข่าวสาร หรือเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ที่คุณลงทุนลงแรงไป ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อให้ออกดอกออกผล เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องบริหารรัดเข็มขัดนะคะ แล้วก็รอเวลาให้ดี เรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ความประมาท หรือการที่อยู่กับคนหมู่มากนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว การเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับทางน้ำก็ต้องระวัง ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เป็นความรักที่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ใจ ยังไม่เหมาะกับการรีบร้อนนะคะ ต่างฝ่ายอาจจะยังไม่ถูกใจกัน 100% มากนักนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้ความรักนะคะ เป็นไปตามปกติไม่หวือหวานะคะ บางรายอาจจะได้ห่างกันเพราะระยะทางหรือว่าเรื่องของการงานเป็นเหตุ บางคู่นะคะอาจจะมีการเดินทางไกลด้วยกันนะคะ หรือว่าอาจจะต้องแยกกันในสัปดาห์นี้เกิดขึ้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ